ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันศุกร์สุดท้ายของปีนะฮะ แล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลกับผมฟีรัศดรสุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะ ที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงกันครับ วันนี้นั้นมีข่าวอะไรบ้างในวงการบันเทิงติดตามดีกว่าในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยครับ
เพิ่งแต่งงานไปยังไม่ทันชนปีครับสำหรับคู่ของพิธีกรสาวอารมณ์ดีอย่างเป็กกี้ศรีธัญญากับอดีตสามีฐากูร ตะเภาพงศ์ที่ต้องใช้คำว่าอดีตเพราะเนื่องจากฝ่ายหญิงนั้นออกมาโพสต์เรื่องราวประกาศด้วยตัวเองทิ้งทวนปี 2566 ต้องจบชีวิตคู่แต่งงานสำหรับเส้นทางรักของเป็กกี้กับอดีตสามีนั้นนะครับต้องย้อนกลับไปนับ 10 ปีฮะเป็กกี้ศรีธัญญานั้นมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับอดีตสามีฐากูรเนื่องจากเป็นลูกชายของเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจฝ่ายชายฐากูรนั้นเห็นเป็กกี้แล้วก็ชื่นชอบเลยเปิดฉากทำความรู้จักกันพูดคุยกันเป็กกี้กับฐากูรนั้นใช้เวลาศึกษาดูใจกันวางแผนสร้างครอบครัวนานร่วม 10 ปีก่อนจะแต่งงานในปี 2565 ที่ผ่านมาทั้งคู่นั้นมีเรือนหอด้วยกันเรียกว่าหรูหรามากมูลค่ามากกว่า 30 ล้านบาทหลังจากแต่งงานนั้นเป็กกี้กับฐากูรเคยออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเรื่องชีวิตคู่ที่ไม่ราบรื่นมากนักต้องปรับจูนกันเหมือนคู่ทั่วไปแต่ก็จับมือผ่านทุกอย่างด้วยกันและในวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็กกี้นั้นก็ออกมาแจ้งข่าวการยุติสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับฐากูรชี้ว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอีกโดยทั้งคู่นั้นเลิกรากันมาแล้วพักใหญ่ซึ่งในวันเดียวกันฐากูรนั้นก็ออกมาประกาศชี้แจงยุติความสัมพันธ์ระบุเนื้อหาคล้ายๆกันพร้อมกับติดแฮชแท็กว่ารักเหมือนเดิมต่อมาครับเรื่องราวการเลิกรากันกับอดีตสามีก็ยืนยันชัดเจนจากปากเป็กกี้ที่ออกมาบอกผ่านรายการขณะทำรายการบันเทิงอยู่โดยเป็กกี้เปิดใจหลังถูกถามครับว่าโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอย่างที่ชาวเน็ตนั้นเชียร์มีหรือไม่เป็กกี้บอกว่าน่าจะไม่มีโอกาสแล้วค่ะไม่มีค่ะเป็นศูนย์และถือเป็นการปิดฉากเส้นทางรัก 11 ปีของทั้งคู่ที่เหลือเพียงความทรงจำดีๆที่มีต่อกันขอเป็นกำลังใจให้กับทางคุณเป็กกี้และก็คุณฐากูร
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะพาไปส่อง 3 ซีรีส์วายสุดดุดันครับที่เรียกว่าเป็นศึกวงการซีรีส์วายส่งท้ายปีเลยทีเดียวครับมีเรื่องไหนบ้างนะฮะที่ห้ามกระพริบตาติดตามกันเลยฮะ ประเดิมกันที่เรื่องแรกนะฮะของผู้จัดอายุน้อยอย่างเซนสุภพงศ์ครับผมกับ Big Project ทุ่มทุนสร้างอย่างลางสังหรณ์จากค่าย Idol Factory ครับที่เป็นเรื่องราวการกลับชาติมาเกิดนะฮะหยิบเรื่องราวของความเชื่อพญาครุฑพญานาคเข้ามาผูกเรื่องพร้อมๆกับการคลี่คลายคดีต่างๆแถมในคดีเหล่านั้นนะฮะก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วด้วยในบ้านเรานั่นจึงเป็นสิ่งที่น่าจับตามองครับผมนำแสดงโดยบิลลี่ภัทรชนนท์และก็เบบธนทัศน์นั่นเองครับ มาต่อที่ซีรีส์ของผู้กำกับผู้จัดซีรีส์วายมือฉมังอย่างชีวิน ธนมินนะครับที่รอบนี้นั้น งัดไอเดียหยิบเรื่องของ sex worker การค้าประเวณีมาบอกเล่าผ่านซีรีส์เรื่อง Playboy เล่นจนเป็นเรื่อง โดยนอกจากเส้นเรื่องที่น่าติดตามแล้วนะครับ การเล่าด้วยภาพนั้นเรียกว่าติดเรท 18-20 บวกเลยทีเดียว จนถูกบล็อกถูกปิดช่องทางการออกอากาศมาแล้ว และก็ปิดท้ายกันด้วยซีรีส์ Pit Babe นะฮะโปรเจกต์แห่งปีของ Change 2561 Original นั่นเองครับผมซึ่งเป็นซีรีส์วายฮะที่เคยฝากฝีไม้ลายมือมาแล้ว มาพลิก character ในแบบที่เติบโตขึ้น และเห็นมิติของฝีมือการพัฒนามากขึ้น แถมซีรีส์เรื่องนี้นั้นนะครับยังสร้างมาจากนิยายสุดฮอตอีกด้วย นั่นจึงทำให้ต้องจับตามองกัน ในช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับหนุ่มคนนี้ดีกว่าครับผมพระเอกซีรีส์นั่นก็คือหนุ่มไบร์ท รพีพงษ์นั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเปิดใจกับทางคมชัดลึกครับว่าสำหรับเพลงที่เพิ่งปล่อยไปอย่างเพลงฝันดีนั้น มีที่มาที่ไปอย่างนี้ฮะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เซอร์ไพรส์ในปีนี้มากๆเลยครับ เพราะว่า ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าเราจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ว่าแบบเหมือนทางพี่แพรผู้จัดการไบร์ทนะครับก็บอกว่าเออเราน่าจะมีซิงเกิลสักเพลงเนาะลองทำดูไหมสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเออเผื่อเอาไปใส่ในซีรีส์ก็ได้หรือว่าเอาไปใช้งานในงานต่างๆ ก็ได้ด้วยครับเออก็เลยไปถามกับพี่ตีพี่บอสว่าเออสามารถเอาไปใส่ได้ไหมในซีรีส์นะเขาบอกว่าได้พี่ตีพี่บอสก็อนุญาตก็เอาไปใส่ใน EP สุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็น Special EP ด้วยครับ
สำหรับแฟนๆนะฮะที่ติดตามผลงานของหนุ่มไบรท์นั้นนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับว่าในปีหน้านั้นจะมีผลงานอะไรแบบแปลกใหม่และก็น่าสนใจให้ติดตามกันบ้างครับผมก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคผม แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะฮะปี 2567 ให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆในช่วงปีใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
ก็ Happy New Year ปี 2567 หรือว่า 2024 ทุกคนเลยครับ ขอให้ปีหน้าก็เป็นปีที่ดีๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ปีนี้อะไรที่ไม่ดีทุกคนก็ทิ้งไว้ครับ อย่าเก็บไปคิดมาก แล้วก็เริ่มต้นใหม่ปีหน้าเลยละกัน ขอให้ปีหน้ามีแต่สิ่งสวยงามครับ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผมแล้วก็เจอแต่สิ่งบวกๆเข้ามาพลังดีๆในชีวิตนะครับผมแล้วก็อยากให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองนะครับอย่าหักโหมนะครับผมเราสองคนเป็นกำลังใจให้ครับผม